ถึงนักแสดงชื่อดัง Scarlett Johansson จะเคยให้เสียงเป็น chatbot หรือว่าระบบโต้ตอบด้วยเสียงแบบอัจฉริยะในภาพยนตร์เรื่อง Her แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธออยากจะให้เสียงของตัวเองมาอยู่ในบริการ chatbot ในชีวิตจริงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่บริษัทซอฟต์แวร์เจ้าดังค่ะ OpenAI ปล่อยโปรแกรม ChatGPT ค่ะเวอร์ชันล่าสุดออกมา พบว่าเสียงที่พูดตอบโต้ที่มีชื่อว่า Sky มีน้ำเสียงที่ฟังดูคล้ายกับเสียงของ Scarlett Johansson เอามากๆ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ดาราหญิงรู้สึกไม่พอใจอย่างแรงค่ะ ถึงขนาดออกแถลงการต่อบริษัทดังกล่าวว่า รู้สึกช็อกและไม่อยากจะเชื่อว่าทางผู้บริหารจะสร้างเสียงที่คล้ายกับเสียงของเธอได้ขนาดนี้ Scarlett Johansson ยังบอกด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยได้รับข้อเสนอจากบริษัท OpenAI ค่ะ ในการนำเสียงไปใช้ในระบบ ChatGPT แต่ว่าเธอก็ได้ปฏิเสธดีลนี้ไปนะคะ ส่วนทางฝั่งผู้บริหารก็ออกมาชี้แจงว่าเสียงเจ้าปัญหาเนี่ยไม่ใช่เสียงของเธอนะไม่ใช่เสียงของเธอแน่นอน เพราะว่าได้ว่าจ้างให้นักแสดงหญิงท่านอื่นมาลงเสียงให้ แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลว่าเป็นเสียงของใครนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ขอยุติการใช้งานเสียงนี้เอาไว้ก่อน ต้องบอกว่าเสียงของ Scarlett Johansson ในภาพยนตร์เรื่อง Her เมื่อปี 2013 เป็นเสียงที่น่าฟังมากๆค่ะ ถึงขนาดว่าทำให้พระเอกของเรื่องเนี่ยตกหลุมรักได้เลย จึงไม่แปลกว่าเสียงของเธอจะเป็นที่สนใจในการนำมาสร้างเป็นเสียง AI นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ทำให้นักแสดงหญิงมั่นใจว่าเสียงในโปรแกรม chatbot เป็นเสียงของตัวเอง ยังมาจากการที่ค่ะแซมอัลแมนนะคะผู้บริหาร OpenAI เพิ่งจะทวีตข้อความว่า Her ซึ่งก็อนุมานได้ว่าหมายถึงภาพยนตร์ที่โจแฮนสันเคยฝากเสียงเอาไว้นั่นเองค่ะ